อ่าสวัสดีครับพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ ใครที่สนใจจองมีดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งราคาให้นะครับ เผื่อใครสนใจตัวไหนนะครับ อ่ะ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สี่เล่มนี้ราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะนะครับ ถ้าใครสนใจก็จองเข้ามาได้นะครับ งานก็จะรอประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ หนึ่งเดือนก็จะมีสองชุด ชุดวันที่ อ่าสิบห้ากับสิ้นเดือนนะครับ ก็คือกลางเดือนกับสิ้นเดือนนะครับจะมีการส่งมีดกันช่วงนั้นนะครับ ส่งวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งวันที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ บอกผมว่า เจ็ดนิ้วเจ็ดรุ่นเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ผิวดำด้ามประดู่นะครับ จะเป็นหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้ารุ่นนี้เป็นผิวดำด้ามไม้พยุงก็จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ จะเพิ่มมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ถ้ารุ่นนี้ เป็นด้ามประดู่ผิวขาวนะครับ ก็จะเป็นก็จะเพิ่มไปห้าสิบบาทจากหกร้อยห้าสิบก็จะเป็นเจ็ดร้อยนะครับ อ่าถ้ามันใส่ด้ามพยุงอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่จะเป็นอย่างนี้เนี่ยแปดร้อยบาท ด้ามพยุงผิวกัดขาวนะจะเป็นอย่างนี้งานอย่างนี้นะครับแปดร้อยบาทนะครับ <coughs> แล้วก็งานก็จะมี <coughs> ขออนุญาตขอโทษครับ ก็จะมี สันสามมิลกับสี่มิลนะครับสามมิลก็เอาไว้แล่โดยตรงเลย แล้วก็สี่มิลก็จะใช้งานทั่วไปนะครับ ก็จะมีความบางความหนาที่แตกต่างกัน แล้วก็การตั้งคมให้นะครับ ตัวนี้รุ่นเล็กเข้ามาหน่อยครับ ไหนชอบชอบประมาณไหนนี่ดูมือผม นะไม่เล็กนะครับ กำลังพอดีมือนี่เขาเรียกว่ารุ่นหกนิ้วนะ รุ่นหกนิ้วราคาหกร้อยบาทนะครับ เนี่ยหกร้อย หกร้อย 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 หกร้อยไอ้นู่น เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเพราะว่าเป็นด้ามพยุงนะมันจะเพิ่มมาหนึ่งร้อยบาทนะครับตาม ตามหลักการของที่ผมขายนะแล้วก็เหมือนเดิมถ้ามันจะเพิ่มขัดขาวแบบนี้ขัดขาวแบบนี้ก็ได้นะเราใส่ตัวนี้ก็จะเพิ่มห้าสิบบาทเหมือนเดิมจากหกร้อยก็เป็นหกร้อยสิบบาทนะครับ จากเจ็ดร้อยก็จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับโอเคมีสันสามมิลกับสี่มิลนะครับพวกนี้นะตัวแรกนะอ่ะ ตัวนี้ไม่มีสันนะครับ ตัวนี้สันอยู่ประมาณสามมิลกว่าๆนะครับตัวนี้เป็นเดบะนะครับคู่นี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวผมจะถอดซองแป๊บนึงขออนุญาตนะครับ อ่า ขาวกับดำนี่ราคาเดียวกันนะครับเจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะขาวกับดำด้ามเป็นด้ามแปดเหลี่ยมนะครับ ขออนุญาตนะครับผมอาจจะพูดเร็วหน่อยเพราะทำเวลาเดี๋ยวผมจะต้องแพ็คของส่งให้ลูกค้าแล้ว ด้ามประมาณนี้นะครับ สันประมาณนี้ ช่วงโค้งนี่ก็ปาด มีดแรกผมก็เหมือนกันนะผมจะเน้นช่วงท้องนี้นะครับให้ ให้เอ่อนิ้วมือเราเข้าไปได้ดีนะครับสะดวกไม่เจ็บนิ้วอะไรอย่างนี้นะเวลาเราใช้งานนานๆนะครับ ขออนุญาตเก็บเข้าซองแป๊บนึง โอเค อ่าตัวเล็กนี้ก็เป็นมีดเฉพาะทางนะครับของ แต่ละท่านที่จะชอบนะครับ ตัวนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ด้ามแปดเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ เล็กนิดเดียวสี่มิลนะครับ ครับเหมือนเดิมนะครับ เน้นเน้นช่วงนิ้วเข้านะครับ ไม่เจ็บนิ้วนะครับ ตัวนี้ยานากิบะสิบสองนิ้วนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพัน บาท ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งพัน บาทเพราะเป็นด้ามประดู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพราะเป็นด้ามพยุงนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ งานใช้งานเหมือนกัน <coughs> ความประณีต ความประณีตของมีดผมเนี่ยจะอยู่ที่พวกนี้ หนึ่ง สอง สาม ความประณีตของงานผมจะอยู่ที่ยานากิบะแล้วก็เดบะนะครับ จะค่อนข้างประณีต พวกนี้ไม่ใช่ไม่ประณีตเนี่ย ตัวนี้ก็คือประณีตนะครับ แต่พวกผิวดำคือเบสิก เพราะว่า อาจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบงานผิวดำ คือเขาชอบ ความ ดุดุความเถื่อนๆอย่างนี้นะครับ ก็ต้องการแบบนี้ นี่คือรสนิยมนะครับ ตัวนี้เก้าร้อยบาทนะครับ รุ่นสิบนิ้วนะครับ ยานากิบะรุ่นสิบนิ้วราคาเก้าร้อยบาท ดูการเข้าด้ามประมาณนี้ รายละเอียด ด้ามกลมนะครับหมดทองเหลืองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ล็อกกันนะ ถ้างานล็อกกันจะต้องทะลุสองฝั่งนะครับ แต่ถ้าฝั่งเดียวอย่างนี้แสดงว่ารูรูรูใส่กาวนะครับ อ่าใส่กาวมาพอกาวพอกาวออกมาออก พอกาวออกรูนี้เราค่อยๆเอามีดใส่นะครับยัดมีดตัวนี้เก้าร้อยบาทนะครับ สเปคนี้เลยนะครับด้ามประดู่ แต่ถ้าอยากได้ด้ามพยุงก็เพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทก็เป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ตัวเล็กน้องสุดนะครับยานากิบะแปดนิ้วนะครับ สตาร์ทแปดร้อยบาทจะเป็นด้ามประดู่แดงๆนี้นะ ดำๆนี้ด้ามพยุงนะครับแสดงว่าเล่มละเก้าร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นด้ามประดู่แปดร้อยนะครับอย่าลืมนะครับด้ามพยุงมันจะเป็นเก้าร้อย นี่ครับ มีดแล่ไซส์ใหญ่สุดนะครับเก้านิ้วนะครับราคา แปดร้อยบาทนะครับถ้าเป็นด้ามพยุงก็เก้าร้อยนะครับ ถ้าเพิ่มกัดขาวก็ห้าสิบบาทขึ้นอยู่กับว่าด้ามอะไรนะครับถ้าด้ามประดู่ ก็จะเป็น แปดร้อยห้าสิบนะครับกัดขาวถ้าเป็นด้ามพยุงก็เก้าร้อยห้าสิบนะครับสำหรับกัดขาวซองสองร้อยห้าสิบนะถ้าจะถ้าจะเอาต้องสั่งแยกนะครับ เหนื่อยส่วนตัวก็ ไม่ไม่ค่อยชอบงานซองนะถ้าลูกค้าทำเองได้ก็ทำเองเลยนะครับ ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ที่อยู่กับเบอร์โทร เฮ้ยไม่ใช่ที่อยู่เบอร์ผมจะให้เบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ไว้ให้เฮ้ยไม่ใช่ลิงก์ไลน์สิ ไอ ดี ไลน์เนาะ ผมยังไม่ค่อยได้มีเวลาทำเรื่องพวกนั้นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้แหละนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับยังยังไม่ถูกใจวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราคุยกันไปก่อนได้นะครับสอบถามได้ ไปก่อนได้เลยนะครับ ใครสนใจเล่มไหนก็ค่อยทักผมมานะครับโทรหาผมก็ได้นะครับสวัสดีครับ